ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ S9 TV ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับโนเกียอีกแล้ว ซึ่ง EP ที่ผ่านมาเนี่ย โนพาทุกคนไปดูแบบอู่ซ่อมรถ Honda บ้างละ Mitsu บ้างละ แต่รอบนี้ค่ะ โนพามาที่ร้านที่เป็น Car and Service แบบครบวงจรมากๆ เพราะที่นี่เขามีชื่อว่า Speed Wash ค่ะ ตั้งอยู่ที่พหลโยธิน 48 ค่ะ หรือว่าสะพานใหม่นั่นเองนะคะ และตอนนี้โนก็อยู่กับพี่ก๊อฟค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ลูกค้าเยอะเปล่า
ครับผม ก็มีเข้ามาตลอดเรื่อยๆครับเป็นปกติเป็นปกติ
ว้า ว ติดหนึบลูกค้าประจำก็อยู่ตลอด
ครับผม ใช่ครับ
แล้วSpeed Wash เนี่ย จริง ๆ แล้วเขามีบริการอะไรบ้างพี่
จริงๆแล้วที่นี่จะเน้นในเรื่องการดูแลทำความสะอาดรถยนต์
ค่ะ อ๋อ
ก็คือล้างรถล้างห้องเครื่องเคลือบสี
อันนี้คือหลักเลย
หลักๆครับเป็นหลักครับแต่ก็จะมีตัวที่เสริมขึ้นมาก็คือ
อา อะไรคะ
service เกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายของเหลว
โอ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอะไรพวกเนี้ยครับทำได้ใช่ครับ
้ นั่นไงแล้วพวกช่วงล่างอะไรอย่างงี้ก็ด้วยใช่ไหมคะ
ช่วงล่างที่นี่เนี่ยอาจจะไม่ได้
อา
ทำเยอะด้วยงานหลักเราเป็นงาน
ค่ะ
ล้างรถทำความสะอาด
ค่ะ
เป็น Car Wash
อาเอาอย่างงี้เลยคือโนเห็นในเพจเนี่ยเขียนว่า
ใช่ครับ
Speed Wash 3 จริงๆแล้วมันอ่านว่า
ครับ
Speed Wash 3 หรือ Speed Wash 3
ได้ทั้งสองอย่างครับจริงๆมันคือที่เนี่ยเป็นสาขาที่3
อ๋อ
ในส่วนของที่เป็นล้างรถนะครับเพราะว่าจะมีสาขา1และสาขา2คือเป็นของน้องชายผม
ค่ะ อา อืมนี่คือที่มาของ
อาจะใช่
Speed Wash 3 มันก็เลยกลายเป็นเลข3 อยู่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเคก็สงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึง Speed Wash 3นะเขามี3สาขาเหรอก็เดาถูกต้องแล้วนะจ๊ะแล้วสำหรับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
Speed Wash เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคืออะไรคะพี่ก๊อฟ
Speed Wash จุดเริ่มต้นคือน้องผม
อืม
เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องการ Car Care การล้างรถทำความสะอาดขัดเคลือบสี
อา ค่ะ
แล้วก็ บวกกับผมมีเพื่อนที่ทำในธุรกิจแบบนี้ด้วย
อืม อยู่แล้ว
ก็เลยปรึกษากันกับทั้งเพื่อนทั้งน้องว่าเออเราอยากทำบ้าง
คือเอาง่ายๆล่ะ
เราอยากทำเสริม
บุคคลรอบข้างเราก็คือทำเรื่องล้างรถอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเราก็เลยอะจัดเสียเลย <chuckles>
ใช่ครับ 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 ทำเสริมขึ้นมา
แล้วอย่างที่บอกว่ามี3สาขาเนี่ยแต่ละสาขาเนี่ยมีบริการเหมือนกันไหมคะ
ครับ คล้ายๆกันครับคล้ายๆใกล้เคียงกันแต่ว่าจะมีที่ผมเนี่ยที่ทำเป็นในส่วนของ
อืม
service รถเรื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวแต่สาขา1กับ 2ยังไม่มีใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเพิ่มเข้ามา ไม่มียังไม่มี เราก็เพิ่มเข้ามาในส่วนของ service แล้วที่นี่เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการเนี่ยเขามาใช้บริการอะไรมากที่สุดคะ
ใช่ครับ มากที่สุดจริงๆก็อาจจะต้องเป็นในส่วนของล้างรถล้างสีดูดฝุ่นเคลือบสีครับ
อ๋อ อ๋อล้างสีดูดฝุ่น
ใช่แล้วก็ตัวที่ทำเป็นฝั่ง shop service รถเนี่ยจะเป็นเสริม
ค่ะ อ้อ
ใช่ครับจะเป็นเสริมขึ้นมา
ส่วนใหญ่ก็จะทำความสะอาดรถเสียส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าโนเห็น Car and Service เดี๋ยวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแบบเยอะมากๆเลย
ครับ
แล้วพี่คิดว่าความแตกต่างของร้านพี่เนี่ยคืออะไรที่ทำให้แบบว่าลูกค้าติดหนึบได้ขนาดเนี้ย
ทำให้ลูกค้า ทำให้ลูกค้าถูกใจเรา
อาใช่
ติดใจ
ใช่
มีหลายส่วนครับเบื้องต้นหลักๆเลยคือตัวผลิตภัณฑ์
อา
แม้กระทั่งในส่วนที่เป็น Car Care
ค่ะ
น้ำยาเคลือบสีแบรนด์การใช้ที่เราใช้เกรดที่ค่อนข้างดีหน่อย
ค่ะ ว้าว
ตัวน้ำยาตัวล้างรถแชมพูล้างรถพวกนี้ใช้ดีทั้งหมดเลยแม้กระทั่งในส่วนที่เป็นฝั่ง
อืม
service เปลี่ยนถ่ายของเหลวเราก็จะใช้น้ำมันเครื่อง
อือฮึ
หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดีเกรดดีพรีเมียมขึ้นไป
อือฮึ อา
ใช่ครับ
แต่จะบอกว่าเห็นว่าเกรดดีพรีเมียมอย่างงี้เนี่ยรถทั่วไปก็มาใช้บริการได้เลยนะ
ครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับใช้ได้
ยิ่งใช้ยิ่งดีเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยคัดคุณภาพในเรื่องของผลิตภัณฑ์มากๆเลย
ดีครับ และบริการหลังการขายด้วยครับ
เลิศมาก
ใช่ เราดูแลลูกค้าเต็มที่
โอ้
ที่นี่เราดูแลลูกค้าไม่ใช่พ่อค้ากับลูกค้าเราดูแลลูกค้าแบบเพื่อน
อะฮะ
คุยกันแนะนำกัน
อืม มีอะไรถามได้ตอบได้อย่างจริงใจ
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับ
ยืมตังค์ได้ไหม
ยืม <chuckles>
<laughs>
ได้ครับถ้ามี <chuckles>
โอ้โฮ อุ๊ยใจดีอะได้ด้วย
ให้ยืมเป็นช่วงๆได้ <chuckles>
คิดดอกไหม
ไม่ครับไม่ครับ
<laughs> ไม่คิดดอกด้วยใจดีเปล่าล่ะทุกคน
<chuckles> ครับผม ครับไม่น้อยครับ
เออฮะ
คิดเยอะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับผม
อ๋อ แหม โอเคๆแล้วอย่างที่บอกว่าพี่บอกว่าแบบลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจมากแล้วมีเคสไหนที่แบบว่า feedback จากลูกค้ามาแล้วเราแบบชื่นใจมากที่สุดบ้างไหมคะ
มีครับออกจากร้านไปนี่แชตกลับมาเลยครับ
จริงเหรอเขาบอกว่าไงคะ
เออพี่โอเคเลยดีมากตัวนี้ชอบ
เหรอ ชื่นใจเลยสิ
อาใช่ๆ
<chuckles>
คือส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่แบบว่าออกไปปุ๊บพอเขาได้เห็นงานบริการเราได้เห็นคุณภาพสินค้าเรา
ค่ะ อะฮะ
เขาก็จะมี feedback กลับมาว่าพี่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมมาอีกนะ
อ๋อ
บ่อยครับก็จะมีประมาณนี้บ่อยบ่อยใช่
ว้าว แล้วมีเคสไหนที่แบบยากที่สุดไหม
ยากที่สุดจริงๆที่นี่ไม่มีครับ
ค่ะ อืมไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มีไม่มีแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างง่ายนะครับ
ง่ายทุกอย่าง ป๊าด อะฮะ
ที่ไม่มีเพราะว่าด้วย1เรามีประสบการณ์การทำงาน
อา
เราเจอปัญหามาทุกรูปแบบแล้วเราแก้ไขแล้วรับมือมาแล้วทุกรูปแบบ
อะฮะ คือเอาง่ายๆอะผ่านประสบการณ์มาเยอะอะอะไรก็จัดมาได้
ใช่ครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายหมดแล้วครับ
ถ้าสมมุติว่าเจออะไรที่ไม่เคยทำก็จะไปสืบเสาะค้นหามาจนได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ ใช่แต่ระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราทำมาเนี่ยเราเจอมาแทบทุกรูปแบบแล้ว
อา
เราก็ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตัวเองมาตลอด
อะฮะ
ฉะนั้นเวลาที่มีงานเข้ามาให้เราดูแลมีลูกค้าให้เราดูแลเนี่ยเราจะรู้แล้วโจทย์เขาต้องการอะไรเขาชอบแบบไหนเขาโอเคแบบไหน
ค่ะ ค่ะ อืม จริงใจมากเลยอะคือจากที่เราคุยกับเขาตอนนี้รู้สึกว่าแบบโอ้โฮ
ใช่ใช่ครับ
<tsk> ต้องบริการดีมากแน่ๆ
ดูแลลูกค้าแบบเพื่อนครับ
เออน่ารักมากค่ะ
ใช่ครับครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งบริการล้างรถแล้วก็มีแบบช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
ครับผม
แน่นอนว่าที่นี่เนี่ยก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Spirit Oil ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับมีครับ
<giggles>
ตัวนี้เราจำหน่ายมา ผมว่าเป็นปีแล้ว
อะฮะ
นานแล้วพอสมควรพอสมควรนานพอสมควรเลยแต่ด้วยที่ลูกค้าตอนนี้ยังหลากหลาย
นานแล้ว อืม อะฮะ
หลากหลายคือด้วยความที่ตรงเนี้ยไม่ใช่ร้านแต่งรถโดยเฉพาะอาจจะเป็น
ค่ะ
service ดูแลลูกค้าทั่วไปทุกระดับทุก
อืม
weight รถ
อืม
มันก็เลยจะกระจายกันไปบางคน
เข้าใจ
บางทีก็เจอเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้าน
อา หลายแบบมาก
ใช่เป็นรถเก่าเป็นรถไฟฟ้าเป็นไฮบริดเราก็จะต้องมีหลายๆอย่างที่สำหรับดูแลเขาเงี้ยืครับโดยแล้วก็เลยในส่วนที่เป็นของกลุ่มวัยรุ่นรถซิ่ง
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Spirit ไว้ให้
แล้วทำไมพี่ถึงมั่นใจน้ำมันเครื่อง Spirit Oil ให้มาอยู่ในร้านเพราะพี่บอกว่าพี่คัดคุณภาพแบบมากๆเลย
ครับ
ทำไมถึงมั่นใจน้ำมันเครื่อง Spirit Oil คะ
จริงๆน้ำมันเครื่อง Spirit เนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่
ค่ะ
ที่ทาง ผู้จัดจำหน่ายและนำเข้าเนี่ยเขาก็การันตีมาว่าคุณภาพเขาเนี่ย
อา ค่ะ นี่
ไม่เป็นรองใครนะ
ใช่
แล้วก็
S9 S9 อะ
ใช่ครับแล้วก็ด้วยที่ก่อนหน้าเนี้ย
ค่ะ
ผมก็ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ S9 อยู่แล้ว
อ๋อก็คือมั่นใจคุณภาพเขาอยู่แล้วแหละแล้ว
ไม่ใช่แค่ Spirit ใช่ใช่ครับ
ขายของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อา
ใช่
ประมาณนี้ก็มั่นใจมาแบบยาวนานมากเลยนะ
ใช่
ซึ่งโนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ก๊อฟอย่างดีเลยเพราะว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นเจ้าของ
ครับผม
Jazz K Turbo สุดหล่อจากอู่ช่างศักดิ์ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอะทำไมถึงแบบทำรถคันนี้ขึ้นมา
ก็จริงๆแล้วคันนั้นเป็นรถที่มันสร้าง story ในตัวผม
อืม
ก็คือจะเป็นรถ
ก็คือ เกิดเลย
ใช่ครับเป็นรถที่สร้าง story ก็คือว่าเป็นรถที่ผมเขาเรียกเราชอบอะเราชอบแต่งรถ
อาๆๆๆๆๆ
แต่เราแต่งรถเนี่ยเราไม่ใช่ว่าแต่งเพื่อที่จะไปแข่งในท้องถนนแต่งไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแต่จริงๆคันเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าไปร่วมกิจกรรมไปร่วมกิจกรรมใน
แต่ง อา ค่ะ อืม Car Club นู่นนี่นั่น
ใช่ Car Club Car Coffee หรือแม้กระทั่งงานของทาง S9 เองก็เข้าร่วม
เอาง่ายๆใจรักแหละ
ใช่ครับใช่ๆๆใช่ครับ
<laughs> เออ โอเคอาพูดถึงรถลูกชายสุดหล่อของพี่แล้วเนี่ยอยากจะถามบ้างว่าแน่นอนว่าJazz
ครับ
K Turbo คันนี้เนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันเครื่อง
ครับ
Spirit Oil อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างอยากจะให้รีวิวในใจขาซิ่งของเราอะว่าแบบเป็นยังไง
ถูกต้องครับ ตัวนี้เนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีครับ
อืม
ก็เลยได้ลองใช้กับรถตัวเองด้วยครับ
ซึ่งก็มีหลายสูตรให้เลือก
ใช่ ถูกต้องครับ
จริงๆรถธรรมดาที่มาใช้บริการในร้านของพี่เนี่ยก็สามารถเลือกน้ำมันเครื่อง
ครับ
Spirit Oil ในสูตรต่างๆได้
ได้ ได้ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถเก๋งธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่อง Spirit Oil ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เรามีบริการด้วยครบวงจรเลยต่อไปนะคะโนอยากจะให้พี่แนะนำแนวคิดของพี่หน่อยในการเลือกใช้น้ำมันเครื่องเอาเป็นแบบแนะนำให้บุคคลทั่วไปดีกว่าค่ะเพราะว่าแน่นอนว่าขาซิ่งเนี่ยอาจจะรู้บ้างอยู่แล้ว
มีครับมี ครับ ครับผมตอนนี้เนี่ยก็Spirit นะครับเป็นแบรนด์น้ำมันเครื่องที่ผมมองว่า ดี
อืม
ได้มาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็มีความพรีเมียม
<giggles>
หรือถ้าเราพูดกันเป็นภาษาวัยรุ่นหรือคนรถซิ่งนะก็ต้องเรียกว่า
อาคนบ้านๆเลย
ตัวนี้ลื่น
ลื่นด
ตัวนี้ดี
ี
ตัวนี้ลื่นตัวนี้โอเคเลย
<chuckles> อะฮะ
7,000 โล 8,000 โล 10,000 โลยังลื่นอยู่
อะฮะ แล้วอย่างงี้ค่ะถ้าโนแบบขับ
อ่า
Civic มาแบบธรรมดาเลย
ครับ ครับ
ควรใช้น้ำมันเครื่องสูตรไหนคะพี่3 สูตรเนี่ย
Civic Civic เนี่ยพื้นฐานที่เดิมออกโรงงานมาจะเป็น 0W20 แต่ว่าด้วยความที่
อือฮึ อืม
Spirit เนี่ยเขามีเบอร์ 30 ที่มีด้านหน้าเป็น 0W
อะฮะ
ตัวเนี้ยเกรดเขาก็จะดีกว่าที่เป็นประเภทพวก 10 30 อันนี้เป็นความคิดเห็นที่ผมได้ลองทดสอบดูนะครับจริงๆก็ใช้เป็นตัวนี้ได้เลย
อ๋อ ค่ะ ตัวนี้แทนได
ใช่ครั้บสำหรับรถที่ไม่ได้มีการ modify จนเยอะมากอาจจะแค่แบบ
อืม อืม
remap
อือฮึ
หรือเป็นคนที่รักรถอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆดูแลเครื่องยนต์ก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ
อา โอเคค่ะ
ใช่ หรือเป็นตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าสีส้มได้แต่ขอเป็นเบอร์30แล้วกัน
แล้ว ตัวนี้ก็ได้ อาโอเคแล้วมีแบบรถรุ่นอื่นบ้างไหมที่แบบอยากจะแนะนำเป็นสูตรไหนก็ได้
อาครับ ได้ มีครับจริงๆก็รถใช้งานทั่วไปก็ใช้ได้
อืม
ครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้าน
อือฮึ
รถที่เน้นใช้งาน
อืม
วิ่งงานอาจจะเป็น
ค่ะ
Grab เป็น Bolt พวกเนี้ยถ้าต้องการดูแลเครื่องยนต์ให้ได้ใช้งานนานๆเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้เขาใช้รถค่อนข้างหนัก
เออๆๆยาวนาน อะฮะจริง
ถ้าเกิดอยากจะดูแลเครื่องยนต์ให้อยู่กับเราไปนานๆไม่ต้องซ่อมบ่อยจริงๆใช้น้ำมันเครื่องแล้วก็คุณภาพแบบเนี้ยก็จะดีครับ
อือฮึๆเอาล่ะก็ทั้งหมดนี้เนี่ยขอพูดจนเหนื่อย
ดีครับใช่ ครับ <chuckles>
<laughs> จริงๆที่นี่มีบริการเยอะมากทุกคนเอาเป็นว่าใครที่แบบว่าอยู่พหลโยธิน48หรือว่าสะพานใหม่เนี่ยก็มาใช้บริการได้
ครับ ครับ
ทั้งแบบอะไรบ้างนะที่บริการอะไรบ้างเยอะมาก
ก็มีดูแลทำความสะอาดรถยนต์
อะฮะ
ครับแล้วก็มี service เปลี่ยนถ่ายของเหลว
ยางรถยนต์ด้วย
ยางรถยนต์ทำด้วยครับ
ล้อแม็กด้วยไหมคะ
ล้อแม็กมีเป็น Pre-order ครับเป็น Pre-order ล้อแม็กจริงๆ
มีบ้าง ก็มาจิ้มเอาได้
จริงๆถ้าที่สระบุรีจะครอบคลุมกว่า
ค่ะ อา
อาอันนี้เราเปิดเสริม
อะ
ใช่ๆๆใช่ครับ
ฮะๆก็มาใช้บริการกันได้นะคะส่วนใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมล่ะคะพี่ในเพจหรือว่าโทรดี
ตอนนี้ก็โทรได้ครับเพจเราก็มีครับ
อืม
Speed Wash พหลโยธิน48ครับ
เดี๋ยวใส่ให้ตรงนี้นะคะเบอร์โทรล่ะคะ
ใช่ ครับผมแล้วก็เบอร์โทร083 888 8781
ยืมเงินได้ค่ะไม่คิดดอกหยอกล้อเล่น <chuckles>
<chuckles> ไม่คิดครับ <chuckles>
ก็โทรมาสอบถามได้ก็รับรองว่าให้เขาเรียกว่าไงอะให้คำปรึกษาแบบเพื่อนเลยก็คือไม่มีกั๊กบอกความจริงทุกอย่างนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราวันนี้อยากจะเห็นแบบ
ครับ ได้ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
Jazz K Turbo อะไม่ได้เห็นนะอดเห็นน่ะเสียดาย
วันนี้ไม่ได้เอามา จอดอยู่ร้านนู้น <chuckles>
อุตส่าห์แบบเตรียมตัวมาสุดฤทธิ์เพื่อมาถ่ายกับสุดหล่อของพี่นะเนี่ย <chuckles> โอเคไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้านะคะหวังว่าจะได้เจอรถสุดหล่อของพี่นะ
ครับผม ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่ก๊อฟค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาเป็นว่า EP หน้าเนี่ยโนจะพาทุกคนไปที่ไหนรอติดตามได้เลยค่ะบ๊ายบาย